เดี๋ยวจะออกไปโรงงานเลยครับ ได้คิวค่ำๆ นี้แหละ ไม่รู้ไปกี่กิโล ประมาณกิโลวะ
ประมาณ
70 ฮะ
70
อ๋อ ที่ FC ถามว่าไปโรงงานกี่กิโลก็ประมาณ 70 กิโลครับ โอ้ หนักเลย ก็ 11 ตันขึ้น ก็เปิดปลายท่อหน่อยครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่อืดครับ ส่วนคันนี้เครื่องยนต์ครับ โอ้ ยางเก่ามาก เดี๋ยวมาดูความแรงบนหลังถนนดำหน่อยฮะ เครื่องยนต์น่ะแรงอยู่แล้วครับ แต่คันหน้าเครื่องคูโบต้าสูบเดียวครับ ก็ถ้าได้คิวลงแล้วก็ต้องรีบไปครับ 70 กิโลครับ ไปกลับ 140 เฮ้ย หอนทำไมวะ เดี๋ยวคันเครื่องยนต์จะตัดคันเครื่องสูบเดียวครับ ก็เดี๋ยวจะมีคันเครื่องยนต์ตามมาอีกคันหนึ่งอะ วิ่งเร็วเหมือนกันนะ ไอ้เครื่องสูบเดียวคันหน้านะ ใส่มาเต็มพิกัดเลยอะ มา 12 ตัน เวลาเราจะแซงเราต้องดู โอ้โห เร็วจริง เออ เร็วใช้ได้เลย ช่วงจังหวะลงเนินพอดีอะ โอ้ คันหลังนี่ไม่ต่ำกว่า 10 ตันนะ 10 ตันขึ้นนะ เบรกอ้อยนี่แน่นเอียดเลย ดูจากข้างหลังรู้เลย โอ้ เบรกอ้อยได้สวย ซับละเอียดกริบ เอ๊ะ คันหน้าใช้วินอะไร ขับเร็วจัง เดี๋ยววันหลังต้องไปรีวิวดูหน่อย เร็วจัง คันเครื่องยนต์คันหลังยังตามแบบ เดี๋ยวไม่ทันนะ โอ้โห โอ้โห มันติดเกียร์ไง คันหน้า คันหลังดันก็มันไม่ไปหรอก เพราะว่ามันติดเกียร์อยู่ครับ รถดัง ระวังกระจกด้วยเด้อ เพิ่งใส่มาใหม่ เฮ้ย คันหน้าเร็วเว้ย เฮ้ย คันหลังดันอยู่ โอ้ มัน มัน อ่ะ ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ